เช็คดูเลยว่าเราใช้ของในครัวอย่างไรหลายคนอาจจะเชื่อว่าเลือกซื้อของราคาถูกเพื่อประหยัดเงินเป็นเรื่องที่ดีแต่หากเราไม่ระวังอาจเสี่ยงต่อสุขภาพของครอบครัวได้อย่างง่ายดายจึงต้องเช็คดูและพิจารณาคุณภาพของของใช้ในครัวอย่างละเอียดหลายครั้งเราเลือกซื้อของราคาถูกเพราะคิดว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปแต่หากมองในแง่ด้านอื่นๆอาจเห็นว่าความปลอดภัยและสุขภาพของครอบครัวมีค่ามากกว่าเงินไม่กี่บาทที่เราประหยัดได้จากการซื้อของราคาถูก แต่เมื่อมองในแง่ด้านอื่นๆอาจเห็นว่าความปลอดภัยและสุขภาพของครอบครัวมีค่ามากกว่าเงินไม่กี่บาทที่เราประหยัดได้จากการซื้อของราคาถูก ในยุคที่ผู้บริโภคมีทางเลือกมากมายในการเลือกซื้อสินค้าจากราคาถูกสุดๆจนถึงของใช้ที่มีราคาแพงหลายคนก็จึงมักจะสรรหาสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดซึ่งบางครั้งก็ให้ความสำคัญในเรื่องราคามาเป็นอันดับแรกแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีของใช้ในครัวบางอย่างที่ควรพิจารณาให้ดีก่อนเลือกซื้อเพราะอาจมาพร้อมความเสี่ยงต่อสุขภาพของครอบครัว เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เชี่ยวชาญจากเว็บไซต์ซอฮอได้เผยรายการของใช้ในครัวราคาถูก ห้า อย่างที่เตือนให้เลิกใช้เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวแม้ว่าจะซื้อง่ายสบายกระเป๋าก็ตาม หนึ่ง เครื่องครัวซิลิโคน เครื่องครัวเคลือบสารกันติดนาเซงเป็นที่นิยมมากขึ้นหลายคนจึงเลือกซื้อทัพพีซิลิโคนเพื่อไม่ให้เกิดรอยขีดข่วนบนพื้นผิวของกระทะหรือหม้อแต่ไม่ใช่ว่าทัพพีซิลิโคนทุกชิ้นจะปลอดภัยผลิตภัณฑ์ราคาถูกมากมายอาจไม่ได้ทำจากซิลิโคน food grade แต่ทำจากพลาสติกเคลือบสีที่ไม่ทนความร้อนเมื่อสัมผัสถูกน้ำมันเดือดหรือกระทะร้อนๆก็อาจละลายหรือผิดรูปได้ง่ายๆแถมยังปล่อยสารพิษที่เป็นอันตรายต่อตับและระบบภูมิคุ้มกัน ดังนั้นหากเห็นทัพพีหรือช้อนที่ใช้เกิดฟองอากาศพลาสติกแตกตัวหรือมีกลิ่นให้ควรหยุดใช้งานทันทีและเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหารมาจากแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอย่าเอาสุขภาพของคนในครอบครัวไปแลกกับการประหยัดเงินแค่ไม่กี่บาท แต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันหากเราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ราคาถูกจะมีคนเชื่อว่าเรากำหนดคุณภาพชีวิตให้ต่ำลงเพราะเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและสุขภาพของตัวเอง แต่หากเราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดีและปลอดภัยจะมีคนเชื่อว่าเราเป็นคนมีความรับผิดชอบต่อตัวเองและครอบครัวคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ สอง แก้วน้ำสีสีหรือมีลวดลาย แก้วน้ำที่มีสีสันสวยๆอาจดูน่าดึงดูดแต่ส่วนมากสีเหล่านั้นเกิดจากการทาหรือเคลือบสีทับสีราคาถูกเหล่านั้นมักจะมีสารตะกั่วหรือโลหะหนักต่างๆเมื่อสัมผัสถูกความร้อนหรือเครื่องดื่มที่มีกรดสารต่างๆอาจละลายลงน้ำได้การใช้งานในระยะยาวอาจทำให้มีโลหะหนักสะสมในร่างกายทำลายตับไตและระบบประสาท ด้วยเหตุนี้จะดีที่สุดหากเลือกใช้แก้วใสไม่มีลวดลายและเป็นแก้วทนความร้อนสูงแก้วโบโรซิลิเกตซึ่งมีความปลอดภัยกว่า แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันหากเราเลือกใช้แก้วที่มีสีสันสวยๆจะทำให้ชีวิตดูสดใสขึ้นแต่หากเราเลือกใช้แก้วใสไม่มีลวดลายจะทำให้ชีวิตดูง่ายดายขึ้นแต่คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ สาม มีดช้อนและส้อมที่ทำจากสแตนเลสคุณภาพต่ำ หลายคนอาจจะคิดว่าการใช้สแตนเลสนั้นมีความปลอดภัยแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ผลิตภัณฑ์มากมายที่มีสัญลักษณ์เป็นเลขสามร้อยสี่หรือสามร้อยสิบหกนั้นแท้จริงใช้วัสดุที่ทำจากสแตนเลสสองร้อยหนึ่งซึ่งเป็นชนิดที่มีราคาถูกขึ้นสนิมได้ง่ายและสามารถปล่อยโลหะหนักออกมาได้ ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานจะมีสัญลักษณ์ที่ชัดเจนเสมอ แต่ของคุณภาพต่ำนั้นมักจะไม่มีการติดฉลากไม่ได้สัญลักษณ์ผ่านการตรวจสอบและเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ง่ายเมื่อโดนเกลือหรือน้ำยาล้างจาน โลหะหนักจากสแตนเลสสามารถเข้าไปในอาหารจนเกิดการสะสมเมื่อเวลาผ่านไปและทำให้เกิดผลกระทบร้ายแรงต่อหัวใจตับและกระเพาะ ดังนั้นควรซื้อผลิตภัณฑ์จากซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าที่มีชื่อเสียงและอยู่ห่างจากของราคาถูกที่ไม่ทราบที่มา แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันหากเราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงจะทำให้เราเสี่ยงกับการถูกเป็นคนใช้งาน test แต่หากเราเลือกซื้อของราคาถูกจะทำให้เราเสี่ยงกับความปลอดภัยของตัวเองและคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ สี่ เขียงไม้เทียมมีการทาสีเคลือบเลียนแบบไม้ธรรมชาติ ตอนที่มีดตัดลงบนเขียงเหล่านี้ตัวเคลือบบนเขียงอาจจะหลุดออกอย่างง่ายดายจนทำให้สารต่างๆเช่นฟอร์มาลดีไฮด์เข้าสู่ร่างกายได้จนเกิดความเสียหายต่อตับและระบบทางเดินหายใจ ดังนั้นหากสังเกตว่ามีกลิ่นน้ำยาเคมีจากเขียงหรือเขียงเงาผิดปกติให้หยุดใช้ทันทีและให้หันมาใช้เขียงไม้ที่ผ่านการรับรองหรือทำจากพลาสติก food grade จะดีกว่า